สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี โรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการคัดเลือกโรงเรียนที่มีความพร้อม เพื่อพัฒนาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพต้นแบบอย่างน้อยหนึ่งโรงเรียนในแต่ละอำเภอ โดยแต่ละโรงเรียนได้คะแนนการประเมินความพร้อมของโรงเรียนคุณภาพดังนี้ โดยมีแนวทางการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ทั้งหมด ห้า ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน มีอาคารเรียน อาคารประกอบ เพียงพอ มั่นคงแข็งแรง และปลอดภัย สอง ด้านผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทักษะที่จำเป็นต่อการบริหาร สามารถใช้นวัตกรรม ในการบริหารจัดการได้ สาม ด้านการบริหารจัดการ มีโครงสร้างการบริหารองค์กรที่ชัดเจน มีกลยุทธ์ แผนงาน โครงการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และความต้องการของนักเรียน ชุมชนและท้องถิ่น สี่ ด้านการจัดการเรียนรู้ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัด ของหลักสูตรแกนกลาง เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการใช้สื่อ และเทคโนโลยีดิจิทัลในชั้นเรียน และบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ห้า ด้านผู้เรียน มีผลการทดสอบระดับชาติและผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของนักเรียนสูงขึ้น นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น มีอัตราการศึกษาต่อร้อยละแปดสิบขึ้นไป
โดยเหตุผลที่หนูเลือกโรงเรียนนี้นะคะ เพราะว่าหนูต้องการพัฒนาศักยภาพของตัวเองค่ะ โดยโรงเรียนนี้นะคะ คุณครูเนี่ยทั้งเอาใจใส่รวมถึงเป็นโรงเรียนที่ตอบโจทย์สำหรับเด็กนักเรียนที่ต้องการพัฒนาศักยภาพของตัวเองในทุกๆด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์ ดนตรี การแสดงหรือแม้แต่ภาษา เทคโนโลยีทันสมัย สภาพแวดล้อมก็สวยงาม สุขอนามัยก็ดีด้วยค่ะ และอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ คือมันค่อนข้างใกล้บ้าน แล้วก็ทราบว่าคุณครูที่นี่เนี่ย friendly ต่อเด็กทุกคนนะคะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงคุณครูง่ายและเป็นประโยชน์ต่อเราเองในเรื่องของการศึกษาด้วยค่ะ
ส่วนตัวเรียนมาตั้งแต่มหนึ่งถึงมสี่แล้วค่ะ แล้วก็ที่เรียกที่เลือกเรียนที่นี่ต่อเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านแล้วก็สื่อสื่อทันสมัยทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็คุณครูดูแลเอาใจใส่ดีค่ะ
โรงเรียนนี้สิ่งแวดล้อมก็ดูดี สะอาดปลอดภัย ครูและ ทุกๆคนอยู่ในโรงเรียนนี้ก็ดูแลดี